บายดีท่าน สบายดี ตอนนี้ทีมงานพลัสโกลด์ลาวเฮาท่านกำลังขึ้นสู่ภูมโนรมย์เนาะ อันนี้แม่นอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารเด้อ จังหวัดมุกดาหารทุกท่าน ประเทศไทยเนาะ ได้เบิ่งบรรยากาศ นี่เลย ชมบรรยากาศ ยาว สั้นขึ้นไปยาวเลยเพีย สุดยอดแฮง พู้น เสียงเขาเจ้าเอื้อเอื้อเทิงหมด คนเฮาได้แนวนั้นน่ะ คันเว้าค่อยๆ บ่แม่น คันเว้าแฮงๆ แม่นโลด เนี่ย ปกติเนี่ยขึ้นมาจะอยู่ตรงนี้บ่ แต่นี่เฮาลัดไปเลยหยัง ลัดไปผาแดงเลยนี่ เฮาลัดไปเลยนี่ เดี๋ยวพอดีตรงเลยเดี๋ยว ลัดมาเลย ลัดเลย แม่นโลด คันเสียงแนวนี้ หั่น ปกติสิมีจอดรถอยู่นี่เดี๋ยว นี่ เอา ไปให้สุดเลย ไปให้สุด ไปให้สุด ไป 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 ไป
สีใส สีใสเนี้ย โอ้ หลวงพ่อยอดดี
ยังยอดไผ ยอดไผ
อ่านได้แต่อยู่ตัวพ่อยอดดี ก็ต่อไปยอด ยอดอีก
ไป ไป ไป
มโนรม ไปมาฮอดมาถึงแล้วก็แข็งแรง แข็งแรง
แข็งแรง แข็งแรง
แม่ว่าไปด่านสวรรค์เนาะ
ไป
กองหินอันนี้เด้ สิกองหินไว้
ไป โอเค ถือป้ายขึ้นมาเลย
วัดภูมโนรม วัดภูมโนรมเด้อ จังหวัดมุกดาหาร
ไป นี่ไปนี่สิมีบ่อนบูชาเอาผ้าแดงเด้อ แล้วแต่กำลังศรัทธา เนี่ย ผ้าแดงนี่หมายความว่าจำนวนคนที่มาเด้อนี่ แม่น
เอามัดผ้าแดงนี่หาเนื้อคู่แม่นบ่
โอ้ แล้วแต่ผูกกับยักษ์กะโหลดติ ยักษ์ให้มันติดเลยเจ้า นี่เด้อ เอา เนี่ย ตามกำลังเด้อ บูชาดอกไม้ ไปบูชาดอกไม้เด้อ ไป
ค่ะ เชิญค่ะ ตามศรัทธาของแต่ละคนนะคะ มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อยนะคะ
เนี่ย
ค่ะ ไม่เบียดเบียนตัวเองและทางวัดนะคะ
ตามกำลังศรัทธาของตัวเองเด้อ เอาไปจุดธูปบูชาขอพรเนาะ เอา
เชิญได้เลยค่ะ
เชิญ เชิญ เชิญ
ค่ะ ผ้าแดงหนึ่งชุด ดอกไม้หนึ่งกำนะคะ หยอดลงตู้นะคะ ตามศรัทธาค่ะ
เอาเงินใส่ตู้ตามกำลังศรัทธา
หยอดตู้ก่อนแล้วค่อยหยิบนะคะ ตอนนี้เป็นของสงฆ์อยู่ ปัจจัยหยอดลงตู้ปุ๊บของเราทันทีเลยนะคะ หยอดแล้วก็หยิบเลยนะคะ ดอกไม้หนึ่งกำ ผ้าแดงหนึ่งกำ ก่อนเข้าไปเขียนชื่อและคำขอพรก่อนนะคะ
จะเอาดอกไม้หรือว่าบายศรีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ
บูชาแล้วเขียนชื่อเขียนคำขอพรของเราใส่ผ้าแดงนะคะ แล้วก็ไปจุดธูปด้านในจ้า
เขียนใส่สิ
เขียนชื่อก่อนนะคะ
เอา เขียน เขียน
ชื่อจริงนามสกุลจริง คำขอพรที่อยากให้ได้อยากให้เป็นนะคะ
นี่ เขียนภาษาไทย เขียนภาษาลาวเพิ่นอ่านบ่ออก
ภาษาลาวก็ได้จ้า ค่ะ ปู่คนเก่งค่ะ ลูกหลานอยู่ทั่วโลกจ้ะ ฝรั่งมาก็เขียนภาษาฝรั่งคือกัน
จัดไป
จ้า
แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธา เอาเขียนใส่แพเอาเหรอ โอ้
ตามกำลังศรัทธานะครับ ตามกำลังศรัทธา มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อยนะคะ ตามกำลังทรัพย์ของเราค่ะ ตามทรัพย์ของเราจ้า
มา เดี๋ยวให้เป็นไปทำบุญก่อน ไป เอาเลย เอาเลย
มีมากทำมาก มีน้อยทำน้อย ตามกำลังของเรานะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริง คำขอพรที่อยากให้ได้ อยากให้เป็นจ้ะ เขียนใส่ผ้าแดง เขียนเสร็จแล้วไปจุดธูปด้านในนะคะ หน้าองค์ปู่ค่ะ มีคำกล่าวคำถวายหน้าองค์ปู่นะคะ ถ้ามีเวลาเดินจากหางถึงหัวนะคะ จากหมายเลข 1 ถึงหมายเลข 7 ค่ะ ลอดตามช่องไปเลย ค่ะ หยอดลงไปเลย ค่ะ เงินบาทค่ะ เขียนก่อนนะคะ ตามโต๊ะมีปากกานะคะ ตามโต๊ะมีปากกาทุกจุดค่ะ เขียนก่อน
ได้หมด ได้หมด ອອກ ອອກ ອອກ. ໂອ້ຍ ລາວ ລາວ ລາວ.
ชื่อนามสกุลนะคะ ເພິ່ນເປັນຄົນໄທ ມາຈາກລາວ ເພິ່ນເກັ່ງ.
เขียนเสร็จแล้วก็ไปจุดธูปด้านในนะคะ ถ้ามีเวลาหลายก็เดินจากหางมาถึงหัวด้วยจ้ะ
เดินเลย เดินเລີຍ ພາເດີນ ຫາດຽວ ຍາວປານຫຍັງໂລດນະ.
ເອົາ ມາ ມາ ຂຽນເລີຍ ຂຽນເລີຍ. ຂຽນແລ້ວເນາະ ອ້າວ ເຂົ້າໄປ.
ແລ້ວກໍຊື່ວັນເດືອນປີເກີດເຈົ້າຫັ້ນນະ ເຈົ້າຊື່ນາມສະກຸນບ້ານຫຍັງ ວັນເດືອນປີເກີດເຈົ້າ. ເວັນຈະມາ ມານີ້ ສີ່ຫ້າເທື່ອແລ້ວບໍ່? ເປັນເທື່ອດຽວໄດ້ ເທື່ອນີ້ມາມີແຕ່ຂໍພອນຢູ່ດີມີແຮງ ກໍໄດ້.
ກໍຢູ່ດີມີແຮງ ແຂງແຮງ ບໍ່ເຈັບໄມ່ຈົນເນາະ ເຈັບໄມ່ຈົນ.
ເຮັດສອງແຖວເນາະ.
ຜາແດງ ຫຼາຍຫາງ ກຳລັງແກ້ຫາງບໍ່ ແກ້ຫາງພະຍານາກ. ນີ້ເລີຍທ່ານເນາະ ຢູ່ທີ່ມຸກດາຫານ. ອ້າວ ຫຼັງຈາກແລ້ວເບິດ ເຮົາຈັ່ງມາຖ່າຍຮູບຢູ່ນີ້. ຖ່າຍຮູບສອງຈຸດກັບຈຸດຢູ່ລຸ່ມນຳ.